อะไรเฮ้ยเฮ้ยไฮยีน่าว่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันหลุดออกมาได้ไงวะ
อะไรอ่ะ ไฮยีน่าคืออะไร
เฮ้ยไฮยีน่าหลุดว่ะไอ้เจ๊เข้
เราอยู่กันที่
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับนี
ใช่
่
วันนี้เราวันวาเลนไทน์เรามาเส้นทางสีชมพูค่ะเห็นไหม
ทางสีชมพูไหนดูดิ
เส้นทางสีชมพู
ทำไมมันมีเฉพาะวันวาเลนไทน์ไง
มันมีทุกวันแหละแต่ว่ามันเข้าพอดีไง
อืม
เราจะพาไปดู
นี่ค่าเข้าคนเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
มีค่ารถยนต์อีกนะคะ
อ๋อถ้ารถเข้ามาเสียตังค์เพิ่ม
แปดสิบบาทเท่านั้น
แปดสิบบาทเท่านั้น ฮะ
สมเสร็จ
เฮ้ยชื่อสมเสร็จ ยังไงสมเสร็จเจอแล้ว
ไหน
นี่ไงสมเสร็จ
นี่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  นู่น เจ็บ
ซูมเข้าไปซูมเข้าไป
รู้ไหมว่าเท้าของสมเสร็จมีนิ้วไม่เท่ากัน
ฮะเท้าของสมเสร็จ
ใช่
มีนิ้วไม่เท่ากัน
ใช่ด้วยเนี่ยเล็บขบอ่ะเนี่ย
ไม่เสียง เสียงเป็นไร
ขาคู่หน้ามีสี่นิ้ว ขาคู่หลังมีสามนิ้ว
ขาหน้ามีสี่นิ้ว
สามนิ้ว
สามนิ้ว
ขาหลังมีสามนิ้ว
ใช่แล้ว
สมเสร็จ
นี่เด็กๆค่ะ
สมเสร็จเป็นสัตว์ในตระกูลกินพืช กินผักใบเขียวเป็นอาหาร
อ่าไอ้เฮียนี่บอกแดกมด
เดี๋ยวน้องๆคอยดูนะคลิปนะครับเดี๋ยวพี่ตะวันจะถ่ายให้ดู
นี่
นี่เราจะเป็นคลิปสำหรับเด็กๆ
ไอ้ตรงนี้คือมีแค่ตัวเดียว
ใช่
ใช่
นี่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้าลิงชิมแปนซีอะไรนะลิงอะไรนะบิว
ชิมแปนซีค่ะ
ชิมแปนซี แต่เจ้าตัวพวกนี้เขาเรียกว่าลิงแสม พบได้ตามแถวพระรามสองนะครับ
ใช่เหรอ
พระรามสองก็มีอยู่
ที่ไหน
โอ้โหเคี้ยวอะไรอยู่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย
กินไหมอ่ะ มีขึ้นได้กี่
นี่มันจะตีกับลิงซะแล้ว
ลิงชิมแปนซี
ไหนอธิบายสิว่ามันใช้ยังไง
เหนื่อย อ๋ออายุเฉลี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
นี่มันอยู่ในหนังไอ้เรื่องพิภพวานอนนี่นะ
ที่ผมพอน้องขึ้นแล้ว
นี่เรียกว่าเจ้าซีซ่า ที่มันถูกมนุษย์จับไปทดลองแล้วมันก็กลายเป็น ลิงกบฏ โมโหแล้วโมโหแล้ว มันขู่มันขู่มันขู่คิดว่ามันกระโดดข้ามมาได้ไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
พี่บอกไว้เลยว่าข้ามมาได้ <laughs> พี่บอกเลยมันข้ามมาได้อย่าไปยั่วมันนะ
เพื่อนๆคะ พกน้ำและพัดลมมาด้วยนะคะ
เฮ้ย
เพราะว่าเหนื่อย
อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่ ตอนนี้เราอยู่กันที่หุบเสือ
เฮ้ยโอเคเอามาถึงแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหนี่มัน นี่มันสร้างตั้งแต่ยุคไอ้นี่เลยนี่หว่านี่มันยุคชนเผ่า
พอเลยคะ
เผ่าซูลู
ซูรู
เออซูลูแซมเบลู ซูลูมาชิกา ไอ้แป๊ด เขาขุดเจอไอ้เนี่ยโอ้โหนี่โบราณสถานนี่ตั้งแต่ยุคชนเผ่าซูลู
ซูรูอะไร
ซูลูแซมเบลูซูลูมาชิกา
โอ้ยเหี้ยเสือขาวแม่งวินเทจว่ะไอ้สัตว์
สิงโต
แม่งทำผมผมวินเทจว่ะ
ไม่ใช่
สิงโตไหมล่ะ
มึงสิงโตเสือขาวเลยมึงสิงโต
สิงโตขาวจ้า
ก็บอก
มูฟาซ่าซิมบ้าและสกา นา ถึงเป็น
เสือจากัวดำ
แบ็คจากัว
ไม่กัดกันเหรอวะ
มันไม่กัดกันครับน้องๆ
อ้าวเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเสือดาวกับเสือดำเป็นเสือในตระกูลเดียวกัน
ใช่เหรอ
อ๋อเหรอครับ
เนื่องจากว่าการผิดปกติของสีผิวของเสือดำ
ไม่มีความรู้หรอก
ถูกต้องครับ
เออดูมีสาระดี
แต่ข่าวเสือดำมันดังออกมาไม่ได้ศึกษาอย่างเนี้ย
เอาอีกแล้ว
จำได้ว่าเขายิงเสือดำตายนี่ยังอยู่
มันคือเสือดาวแต่แต่ว่าสีผิวมันผิด ไอ้สัตว์กูพูดทีดูโง่ไปเลยไอ้เจ๊เข้
อ๋อ จริง
คิง
ฮะ
คิง
พูดเป็นเล่นหน่อย
จริงเลยเฮ้ย
นี่ไงยิงคิง
มองกระจกนู้นดีกว่า
เฮ้ย มันมองกล้องด้วยล่ะน้องๆ
มอง มองกล้องมองกล้องอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
นี่
มองกระจกนู้นดีกว่า เชิญกูรูฮะ
นี่คือเสือโคร่งเบงกอล ที่ช่องเจ็ดชอบเอาไปทำละครบ่อยๆ
เสมอท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อันนั้นอังกอร์
เบงกอ นี่ ฮิปฮอปอะไรเนี่ย
ฮิปโปโปครับผม
อ๋อ ฮิโปโป
ครับผม
เตมุส
เราไปดูสัตว์แอฟริกากันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นม้าลาย ม้าลายภาษาอังกฤษเรียกว่า zebra
ซีบรา
ถ้ามีขนเยอะๆเขาเรียกอัปปะกะ
เดี๋ยว
ไอที่บิดแล้ววิ่งได้เรียกว่า Honda
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
อะไรอะไร
ไอ้ที่ต้มแดกอะมัมมะไอ้สัส
มากว้างขนาดนี้
ไอ้ลิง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 ไอ้ลิงจะไปปวดม้าลายไหม แล้วมันลายลายหน้าเลย
หมา
เฮ้ยเฮ้ยไฮยีน่าว่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันหลุดออกมาได้ไงวะ
อะไรอ่ะ ไอ้น่าคืออะไรเหรอ
เฮ้ยไฮยีน่าหลุดว่ะไอ้เจ๊เข้
อยากจะโจรเต็มแก่แล้ว
ลายไหลแล้ว แป๊กเอาดิแป๊ก
เฮียรั้วมันพังอะเนี่ย รั้วมันพังอะเนี่ย
มึงว่ามันโดดกูว่ามันโดดถึงอ่ะมึงเชื่อกูดิ
โดดถึงมาบรรลัยเลยเนี่ย
มึงไปยืนดิมึงไปยืนดิ
เฮียไม่เอาไอ้สัตว์
กูว่ามันโดดถึงอ่ะมึงเชื่อกูดิ
เฮียมันกัดจริงนะเนี่ย โอ้ยกูเอากลัวว่ะ
ไปยืนดิ
คือเฮียมันมีไฟเลี้ยงอยู่ไอ้สัตว์
ยืนตรงนี้
กูไม่ตายว่ายีน่าหรอกตายเพราะไฟเลยแหละ ไอ้เฮียเขามีไฟเลี้ยงอยู่เห็นไหมเนี่ย
ไปอะไรหรอ ใช่เหรอ
ไฟฟ้าช็อตมึงอะไร
นี่ยีราฟมาแล้ว น้องน้อง อืม ทำอะไรยีราฟก็กินข้าวไง
นี่มันดูมันกอดแม่เหมือนน้องโล่เลยลูกที่มัน
มันก็มาหาอะไรกินมั่ง